ตะกร้าแมวไม้ไผ่โดนใจคนรักสัตว์ ตะกร้าแมวนอนรูปร่างสวยงามแปลกตาที่กลุ่มพรลภัสจักสานอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีร่วมกันผลิตขึ้นเพื่อจำหน่ายมีรายได้สู่ชุมชนด้วยการใช้ไม้ไผ่รวกที่มีมากในท้องถิ่นมาจักสานพกพาสะดวกแมวชอบไปนอนพักผ่อนลูกค้าชื่นชอบสั่งจองออเดอร์เข้ามาเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นความคิดสร้างสรรค์ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านที่นางพรลภัสห้วยหงทองอายุ หกสิบหก ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าทับหนึ่งถึงสอง หมู่ที่ หก ตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งที่นำไม้ไผ่รวกมาจักสานเป็นตะกร้าให้เป็นที่นอนพักของน้องแมวได้นอนหลับอย่างอบอุ่นสบายใจด้วยความสุขโดยที่นี่เป็นการรวมกลุ่มของผู้สูงวัยในหมู่บ้านจักสานงานไม้ไผ่และยังเป็นสินค้าโอท็อปของดีในชุมชนตำบลท่าเคยมีชาวบ้านและผู้สูงอายุที่อยู่กับบ้านจะนำไม้ไผ่มาจักสานงานฝีมือทำเป็นภาชนะเครื่องใช้ต่างๆเช่นฝาชีตะกร้าหิ้วใส่ของมีให้เลือกหลากหลายขนาดวางจำหน่ายแก่ผู้ที่ขับรถผ่านเข้าออกไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในอำเภอสวนผึ้งถือเป็นอีกจุดที่น่าสนใจที่มีของฝากของที่ระลึกที่นักท่องเที่ยวนิยมแวะเลือกซื้อกลับไปช่วยสร้างรายได้แก่ชาวบ้านในชุมชนได้เป็นอย่างดีนางพรพัฒน์ห้วยหงทองประธานกลุ่มพรพัฒน์สารกล่าวว่าลูกสาวได้มีโอกาสไปเที่ยวบ้านของติ๊กชิโร่เนื่องในวันคล้ายวันเกิดโดยให้ตนเองช่วยออกแบบตะกร้าให้แมวนอนให้เป็นของขวัญวันเกิดของติ๊กชิโร่จึงได้ออกแบบตะกร้าแมวไว้แล้วทำขายด้วยส่วนการทำค่อนข้างจะยากทำได้แค่วันละสองลูกโดยไม้ไผ่ส่วนหนึ่งไปซื้อมาจากชุมชนอีกส่วนตัดมาจากในไร่ของตัวเองตอนนี้มีออเดอร์สั่งจองเข้ามาเรื่อยๆจนทำแทบไม่ทันขายราคาลูกละสามร้อยห้าสิบบาทสังเกตว่าแมวที่บ้านจะชอบไปแอบนอนแต่ก่อนหน้านี้ที่บ้านจะเคยสานเป้สะพายไม้ไผ่แล้วยังมีรังไก่โบราณเปลไม้ไผ่หลายอย่างขายดีทำให้ไม่ค่อยทันโดยที่กลุ่มจะมีชาวบ้านช่วยกันผลิตเป็นผู้สูงอายุในชุมชนช่วยกันสานไม้ไผ่แต่ละแบบวางขายตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเช่นตลาดมอนห้วยน้ำใสตลาดโอ๊ป่อยและที่โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอโพธารามสำหรับขั้นตอนการทำจะนำไม้ไผ่รวกมาผ่าเป็นซีกแล้วใช้มีดจักออกมาเป็นเส้นๆเอาเฉพาะผิวด้านบนให้เป็นเส้นยาวมาจากสานเป็นขึ้นรูปลักษณะฐานเป็นรูด้านล่างใช้ไม้ไผ่ที่เป็นผิวสานไปมาจนได้ประมาณสิบรอบหรือประมาณสองนิ้วเว้นด้านหน้าไว้แล้วให้สานขึ้นอีกประมาณสิบสามนิ้วทางด้านซ้ายและขวาเมื่อได้ขนาดที่ต้องการจึงใช้เหล็กปลายแหลมสอดนำเข้าไปหากันแล้วจึงใช้ปลายตอกสอดตามเข้าไปให้ได้รูปโค้งตามที่ต้องการ จากนั้นใช้กรรไกรตัดไม้ส่วนที่เป็นด้านหน้าตะกร้าออกไป แล้วใช้หวายมาขนาบขอบให้รอบ ตกแต่งขอบให้สวยงาม จะมีหูสองหู และเชือกผูกสามารถหิ้วพาไปในสถานที่ต้องการได้สะดวก หรือวางให้แมวนอนในบ้านก็ดูดี เคลื่อนที่ไปได้ตามที่ต้องการ แมวสามารถเข้าไปนอนอาศัยได้อย่างสบายใจ จึงเป็นที่สนใจของคนรักสัตว์มาสั่งซื้อกันอย่างไม่ขาดสาย ด้วยฝีมือผู้สูงอายุในหมู่บ้าน
แล้วตอนนี้ออเดอร์เป็นไงบ้างคะ
ก็มีคนสั่งอยู่นะ
เยอะ
เรื่อยๆอ่ะ
เยอะไหมครับ
เยอะ
เห็นว่าทันทำไม่ทันเลย
ทำไม่ทัน
อืม
ช่วงนี้ทำไม่ทันเลยอ่ะขายดี
อืมขายใบเท่าไหร่ครับที่ขาย
สามร้อยห้าสิบค่ะ
อืม แล้วแล้วทำไมถึงแมวเขาชอบไปนอนหรือยังไงครับถึง
ไม่รู้แมวที่บ้านชอบนอนนะพอวางไว้มันก็เข้าไปแอบนอนอ่ะ
ครับ อืม ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่นางพรลภัสห้วยหงทอง โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ค่ะ